ล้อ
เอ้ย
หัวเตะไหนหนึ่ง เบ้ม เรียบร้อยกระบาลแยก
เด็กน้อย
โอ้ยน้อย
ตึงนะครับตึง
นี่ ตึงไม่ตึงไม่รู้ ลองดู
ข้างบนเลยนะเราข้างบนเลยนะ อย่าดักนะ
อย่าง ไม่ได้ดีหัวแตกก่อน เฮ้ยจะบอกเลยว่า หัวแตกครับ
อืม เกือบแล้วนะ
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย
เอ้า ตายเองตายเองนะ
เอาเฮ้ยเอ้ยกันลั่นเอ้ยกันลั่น
เกินเกินเกิน
ได้ได้ได้
อ่า โอ้ยดูโคตรตัวบอสขนาดเลยได้รูดมาสองสามมือ เกี่ยว เกี่ยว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 ไอ้ตัวเกี่ยว แล้วก็ตัวแพ้ตัวไปไก่ตัวนะไปแพ้ไก่ เก่งอยู่เหมือนกันนะ น่ะบางนี้มันพ่อได้แล้วบางนี้ ปัง นี่พูดเยอะ อุ้ย ว้าย มันคืออันในตัวแท้ เออ ดูดิมันสะบัดนะครับ อ๋อ มันคือเซนเตอร์ไหม มีคนใจดีเติมให้ด้วยอยากโดนยิงหัวครับ
เออเออ
ยิงหัวบ่ถึงเลยบอ อันนี้ ลนอีก
จนแล้วเดี๋ยวตัวบัตรจน
เด้เด้เด้เป็นตาเนี่ยเด้เด้เด้
อืม
เซ็ตเซ็ตปาดซ้ายมารอบนี้โดดมาปาดขวาปาดซ้าย
ยิงหัวกัน
ยิงไปหนึ่ง กระโดดมาเป๊ะให้
เฮ้ย
แล้วนัดหนึ่งเกือบแตกนะครับเลือดเรือกลาง
อย่าไปบอกเขาไม่หมูห่าน
<laughs>
สองนะคะในตำนานโดดมายิงหัวตอนนี้บทตั้งไอ้วอเป็นเลิศ
เฮ้ย
โดดปัด
เอาเออเออเออ
ซ้ายมา
ได้ เออนิดนึงอุ้ย
โอ้
ไอ้วอ อันนี้ ล้อ
เอ้ย
ยิงหัวเตะไหนหนึ่ง
อย่ายิงวงสุดท้ายจะยิงได้ เอาปืนยัง
ที่ใช้ลูกศร
อย่าพาแม่บ่ได้ยินนี่แค่ลูกซองลูกซองที่เฉย
มาแล้วจังหวะนี้เห็นไอ้วอเป็นหนึ่งสเต็ปยิงขึ้นหัวเป็นหนึ่งสเต็ป
เฮ้ยเงียบปากดิ
เออ
สตีนยัด
เล่นเองพากเองก็มา
ไม่ได้ว่าเองครับยังไม่ได้เล่น
อุ้ย สองเม็ดสื่อ วีเววีเดอลักกิน อ่ะ มันเห็นไปในเดนสุรสภา
หามันสวัสดเนาะหาในตัวเลื่อนแนม เบ้ม เรียบร้อยกระบาลแยกคนหนึ่งสเต็ปเนาะ
เด็ก
เออ
เม็ดเดียวเองนะ เอาความเร็วสูง
อู้
มา
ไอ้บ่มักไอ้บ่มักใส่สกิลมันมันเออนะ
มา มา
นะ
มันนั่งตั้งไอ้พ่อก็ได้ยืนตั้งไปเก่งทีเดียวนะหัวหน้า
มาเนี่ยตั้งแบบแบบไอ้วอลบออกนี่มา
ยืนตั้งก็ได้นะหัวหน้า
ไม่อยากติดตั้งนะมันกี่
ยืนตั้งกันยิงหัวมันก็เก่ง นี่
มาอ่า
ดึกมาหกสิบเจ็ดเนาะนัดหนึ่ง
อ่าพันเลือดพันหนองดี
เป้มห้อย
อ่าอ่า
กระโดดมาปาดหัวยิงหัวไปหนึ่งสเต็ป
นี่
ปาดซ้าย
นี่อุ้ย
เอ้า
ถึงซองยิงเตะ
อ้าวสองเม็ดเองนะ
เอา ไม่เห็นตึงเลยนะอะไรอะตึงอะไรอะ
อุ้ย
เหตุผลตึงเลยนะ
โห อย่ากดดันกูดิอ่ะ รีบว่าดิ เปิดประตูแล้ว มาล็อกก็กระโดดปัดซ้ายปัดขวา เอ๊ะไม่ต้องไม่ต้อง บายมุก
ที่ตายย้อนคนภาคนี่แหละ
เออหลังยังคุณผ่าน
กระโดดปาดหัวมาตั้งตั้งไอ้บอลยิงวิ่งกินดิงไปหนึ่งสเต็ป ตุ้ม ลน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 แน่นมากตังไอ้วอ
ไอ้วอติด
โดดมาเป้มให้ เป้มให้
เออไอ้วอบติดฮัลโหล
ไอ้วอบอกออกเนาะ ขนาดตังไอ้วอแต่มันก็ไม่ได้นะครับส่ง
เฮ้ย
ตัวไปหนึ่งเม็ดนะครับ
เฮ้ยละ
ตัดไปวันนี้ไม่บางอย่างไม่เป็นนะครับ
เม็ดเดียวแตกเลย
ตอนนี้เล่นหัวกาดนะครับกัดเลือดไปก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โทษโทษโทษ
ต้องโทษก็ได้
เบม
มันคือบอกเขาหัวล้าน
ตัวกา
ขาวเถือก ขาวเถือกเลยนะ
ไม่เห็นเก่งเลย เบม
ไอ้วะ
ลูกซองดิเลย
ไอ้วะติดเนี่ย
บอกว่า ซอง โดดมา
สตีฟสตีฟ
เก็บกอแตะ
สตีฟ
ตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ
เอ้า
เม็ดเดียวยิงดีเซิร์ตไปอีกเม็ดหนึ่งกระโดดปาดลูกซองมาอีกเม็ดแล้วมันเป็นสองเม็ดเลย เบม
ก็เต้นได้เต้นท่า
เอาดูเอาดู
บอเจ้าไหนเขาว่าไปรถเมล์
โอ้
อืม
ขาวฟัง
มันจะมาหน่อย
ผู้ใดกดเคลลี่วะ เน็ตโทมัส
นี่ผมอ่ะ มึงอย่ากดเตี้ย โอ้ ที่ไหน เองยิงหัวคง อ่ะยิงดิยิงดิไอ้เดียวหัว
โอ้
ตัวบ้าเขาแปลงไปเล่นไปเล่นยิงบ่ได้
หักกันแบบนี้
เบม
หัวแตก
เฮ้ยอย่าฟาวดู ฟาวฟาวฟาว
อาภาพ
เด็กน้อย
เออเด็กหน่อย เด็กหน่อย
ตัวสั่งเด้
จะตายแล้วเหรอ
อยู่คักคักซื้นมาเปิดประตู
ไทยโตเออไอ้บอกบอก นี่ เหรอ ความมือ รับมาเป็นอายุโอเค โรคกันเป็นกว่า ปาดหน้าปาดหลัง
อะไรแบบนี้
เฮ้า นิดเดียวเอง
คือโหดทวะ
บริกาก็จังได้หูรู้กะอีกะอียาสา
อ้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าตายก็
อีกสามอีกสามตาอีกสามตา
บานะกับปาอยู่
เออ
ตึงนะ
ไม่อยากจบบอกครับโทษที
<laughs>
เดี๋ยวจบเร็วไปเดี๋ยวมันเกมเดี๋ยวมันไม่ตึงเนาะ
เออ
โต๊ะกีตาเสือก
ต้องจังซี่
อ่าฝีมือมันออกฝีมือมัน เก็บกัดไว้ซึมกี่ฮะ
ไพ่ชนะมือหนึ่งหนึ่งกับบักเนม
ได้
มาดิครับมาดิครับ
มาดิ
บักเนมมันตึงเด้สองนี่บักเนมตึงเด้สองนี่
อ่านะมาเลย
เอาเขาบอกว่าตายเฮ้ย เอาเฮ้ย
อ่าครับผมเว้ย
แม่งเน็ตกับฟอนิ
จับปู
ดีเซิร์ตฟาดปักงามเมื่อกี้เกย
เว้ย
เอายิงเออเอายิงเออ
นี่เขาเรียกว่าออนให้
วันนั้นนั่งตั้งไอ้วอยิงหัวของห้องบุที่
โอ้ยถึกนะแดงแก่
เด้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 เออ เอาเอาเจ็บแล้วเหรอ
อยาก
เรียบร้อย
เอ้า
ระบาดแก้
เอา
พูดเยอะตายไหมนี่
ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะอะครับส้นตีนติดคอ
<laughs>
เออ อ่า
มามา
เอ
ไหวแล้วของขึ้นละ ตอนนี้บายูโอเค
คือเอาเอเคมังกรมาลิ้นได้ถามว่า
สู
เอามาลิ้นสาวลูกทองไฟแต่ถามว่าเนี่ยโอ้
เอาเฮ้ยเจ็บนะ
โอ้ ไม่ก็ของแตกครับ
อืม
เอา อาจจะประสาท ฮะอย่างนะโอ้ยเว้ยดิ
ตัวขี้กากเนาะ
ดิเออโว้ อ่ะ อ่ะ โอ้ยอย่างนี้ มันเป็นไปดีใด
อ่อนเนาะ
อ่อน
คน
อ่ะ
เฮ็ดนั่นน่ะฮอดเดือนไปฮอดเทิงฟ้า
อ่ะ
เอ้า
นั่น
<laughs> หักหัวเอ้ย
กับบานแย่นึงนะ
เอ้ยตาเดียวแล้วชนะเลย ขึ้นมาเลยครับทีนี้ผมไม่เอ่อแล้ว มาเลย เลย
ไก่เว้ย
อย่าให้ผมได้นำพระ
เดี๋ยวมันเปียกเปียกกันมันเปียกมันเปียก
แกจะบอล อ่ะ เอาละครับปาดหัวมาแล้วจังหวะนี้ปาดหัวเพื่อหวังผลโดดมาซ้ายนะครับตั้งตั้งตั้งไอ้บอลไปหนึ่งนะครับโดดมายิงแต่ไม่โดนครับเขาสวนขึ้นครับโดนเข้ามาครับ
อุ๊ยเลียนปีดเลียนปีดเลียนปีด
จังหวะนี้กระโดดมาเล่มให้นะครับอัดตัวเป็นสเต็ปนะครับ เขาจะรอดมาได้ในเม็ดของเรา
อุ้ยจะอยู่ทางไหนทางไหน
เล่ม หนึ่งเม็ดนะครับ
อุ้ย
สองเม็ด
อุ้ยอุ้ย
ตาย
ครับสังหารนะครับ
เออเออเออ
เออพี่กิ๊บนะพี่กิ๊บนะ
เรายังชอบ
เล่ม
โอ้โหเรียกหัว
หัวเต้